สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็ ลงงานครับ ขุดสระเงี้ย กำลังเคลื่อนย้ายไม้ครับมันเป็นสระเก่าครับผม กองที่จะขุดสระปรับปรุงพื้นที่ใหม่ครับ ตรงนี้มันเล็กไปฮะ ใช้น้ำได้ไม่คุ้มปีครับ พื้นที่เขากำลังไล่ปรับนาอยู่ครับตอนนี้ พอดีก็ซื้อที่ใหม่ครับ ก็เลย หารถมาลงขุดสระครับ สระตรงนี้จะแต่งใหม่ครับเนี่ยตรงนี้มันติดชนถนนครับ อยากให้มีขอบคันคูครับ เมื่อก่อนสระตรงนี้น่าจะเอาดินไปขายนะ ตอนขุดขึ้นมา นี่ไม้กำลังเคลื่อนย้ายอยู่ เป็นไม้เถียงนาเก่าครับตรงนี้ กำลังเก็บกู้เยอะ เสร็จจากงานถมที่ก็เมื่อวานครับผมลากกลับมาจากบันดุง แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับงานถมที่ ถมเสร็จปุ๊บรถหนักเหยียบเลยครับ <laughs> เป็นร่องเป็นรอยเป็นบาดาลเลย <laughs> เก็บหน้าเรียบๆก็รถหนักขึ้นเหยียบเลย รุ่น70 ตันนะ <laughs> ไม่ต่ำนะพ่วงหนึ่งก็ประมาณ 35-40 ครับ เฉพาะแม่ครับลูกก็ประมาณ 35ครับ เป็นลานอ้อยฮะ ลานอ้อยลานมันลานรับซื้อไม้ครับเอาทุกอย่างครับ สุดจริงครับ นี่กำลังเคลียร์ลิงไม้ครับนี่กำลังดัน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 ไปไหนเสาไม้มันเป็นเถียงนาเก่าฮะ ดันแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะหักมันไม้เก่าครับ ค่อยดันไป ช่วงนี้ บรรยากาศหนาวๆครับช่วงเดือนธันวาครับ ชอบมากครับอากาศเป็นอย่างนี้นี่ <laughs> นี่ครับ สูบน้ำไปแล้วครับเนี่ยได้ปลากี่เยอะไหมครับเนี่ย ไอพี่ ยกเบิ่งนะ โอ้ปลาตัวบักใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาเองเอาเองยังลายอยู่
ปลาช่อนปลาช่อนโอ้นั่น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  ทั้งปลาช่อนทั้งปลาไหล
ไปนอนโอ้ปลาไหลอยู่ข้างบน
โอ้
ปลาไหลหน่อยอยู่ข้างไหล
กุศะลงปลา
ปลาไหลหน่อยนะ
เอาใส่ถังไฟก็ออกทางปลาไหล
นี่ครับเครื่องกุศะไอ้นี่ไม่ใช่เครื่องสูบน้ำครับพี่
โอ้ยเดี๋ยวมันไหลลงมาแล้วน่ะ
ปลาไหลน้อยปลาไหลน้อย วิถีชาวบ้านครับแบบนี้ อะไร
โอ้ว่าเก็บปลาไว้ต่อ
เนี่ยกำลังมาแล้ว
ไม่ได้กลับเข้าไปในบ้านไหม
ไหนวะโอ้ยไปอยู่
ปลาไหลน้อย นี่ หลังฤดูเก็บเกี่ยว ดึงขึ้นมาก็มีปลาช่อนด้วย
เอาบอกงูเนี่ยเอา นั่นนั่นนั่น
โอ้ยงู <laughs> งูปลา
โมมันเอียนแล้วน่ะ
งู งูจริงด้วย
เอียนเลย ปลาคอทั้งหมดอ่ะทั้งหลัง
ปลากำลังดิ้นดิ๊ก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 
อะไรอยู่ทั้งข้างนั้นน่ะ ปลาไหล
แมวกำลัง จะมาแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ไว้ให้เหลือไว้ให้เขาเก็บปลาก่อน เดี๋ยวไปดุกด้วย ลอกเอาครับ มีปลาช่อนหรือเปล่านะ ลอกพวกหญ้าตรงนี้ออกนี่ส่วนมากจะเยอะนะ ดูมันจะดิ้นไหมมีปลาไหมมีปลาไหม
นั่นกำลังไหลลงมา น้ำเพิ่งเราเพิ่งละ โอ้แล้วจะเอาตัวไง
ปลาเล็กๆ กำลังจับเอียนจับเอียน อุ้ย ได้แล้วอุ้ยงูงู ตัวเบลเลอร์เลยไม่ใช่ปลาไหล โอ้โหใหญ่จริง งูตาแห เราก็นึกว่าปลาไหล ก็เป็นร่องเลยขึ้นมาเป็นร่อง
สวยจริงด้วยเอาไม่ทางเรา โอ้ย
นั่นก็ปลาแล้ว
ปลาน่ะ
ปลาน้อยนั่นนั่นอีกตัวนึงนะโอ้ยมาทัน งูป่า มีพวกหญ้าพวกนี้ปลาไหลจะเยอะนะครับ โอ้ นั่นปลาไหลหรืองูอีกแล้ว ระบบนิเวศ มีไหม อ๋อ มีไหม ปลา ไม่มี <laughs> สระเก่า อุ้ยอุ้ยนี่นี่ปลาช่อน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยเรียบร้อยครับ <laughs> ปลาช่อน ยายแกก็เก็บตรงแถวสนมที่เก็บขึ้นไปครับมีปลาหรือเปล่า ได้มา2ตัวแล้วปลาช่อน <laughs> ตัวใหญ่ๆนะ ตัวเล็กๆก็ 4-5 ตัว6ตัว <laughs> นั่นน่ะบีบแต่ละแมวบีบแต่ ไปดูปลาดิไปดูปลา <laughs> เฮ้ยตัวโอ้โหใหญ่จริง <laughs> เท่าแขน <laughs> ตักเลนขึ้นมาพี่ พี่ช่อนเจ้าพ่อบึงอะ <laughs> ตรงไหนมีปลาช่อนในลูกปลาเริ่มหาเรือน้อย เพราะมันกินหมดอะ <laughs> ปลาช่อน เรียกว่าเจ้าพ่อบึง เอาหินขึ้นมาเลย หินก้อนเบลอเลย <laughs> มีไหม ไม่มี โคเคลียร์หาช่วยครับ <laughs> ปลาเล็กปลาซิวปลาน้อย ฮึบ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 ไล่จับแล้ว <laughs> นี่กำลังมุดถ้ำ หาปลาไหล <laughs> หาเอี่ยน มีพกหญ้าเยอะๆเงี้ยปลาไหลเยอะ ตักขึ้นมามีแต่ปลาไหลเล็กๆ โอ้หิน เป็นหินขาวไม่ใช่หินแดงนะ หินแถวบ้าน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กันฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันครับผมกับช่องมังกรภูผาเหล็กครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม